จะมีคนติดศูนย์ติดรออ่ะห้องเราอ่ะ
จริงเหรอ เป็นกระเทยมั้ย
ใช่อะไรนะ
เป็นกระเทยมั้ยคนที่ติด
เป็นกระเทย
เป็นกระเทยมั้ย
จะมีคนติดศูนย์ติดรออ่ะห้องเราอ่ะ
จริงเหรอ เป็นกระเทยมั้ย
ใช่อะไรนะ
เป็นกระเทยมั้ยคนที่ติด
เป็นกระเทย
เป็นกระเทยมั้ย
ไม่เป็นค่ะ
ไม่เป็นเลิศ
จะมีคนติดศูนย์ติดรออ่ะห้องเราอ่ะ
เป็นกระเทยมั้ย
ใช่อะไรนะ
เป็นกระเทยมั้ยคนที่ติด
เป็นกระเทย
เป็นกระเทยมั้ย
ไม่เป็นค่ะ
ไม่เป็นเลิศ
จะมีคนติดศูนย์ติดรออ่ะห้องเราอ่ะ
เป็นกระเทยมั้ย
ใช่อะไรนะ
เป็นกระเทยมั้ย
จะมีคนติดศูนย์ติดรออ่ะห้องเราอ่ะ
จริงเหรอ เป็นกระเทยมั้ย
ใช่อะไรนะ
เป็นกระเทยมั้ยคนที่ติด
เป็นกระเทย
เป็นกระเทยมั้ย
ไม่เป็นค่ะ
ไม่เป็นเลิศไม่ใช่หนูละ
updatetoday.